สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการปกครองสมัยสุโขทัย การปกครองราชธานีเมืองลูกหลวงและเมืองหน้าด่าน ราชธานีหรือเมืองลูกหลวง เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์กลางความเจริญพระมหากษัตริย์ทรงปกครองเอง เมืองลูกหลวง พระมหากษัตริย์ทรงส่งพระราชโอรสหรือเจ้านายที่เป็นพระราชวงศ์ชั้นสูงไปเป็นเจ้าเมืองปกครองได้แก่เมืองศรีสัชนาลัย สวรรคโลก เมืองสะหลวงสองแควพิษณุโลก เมืองหน้าด่าน เมืองนครชุมอยู่ในกำแพงเพชร การปกครองราชธานีเมืองลูกหลวงและเมืองหน้าด่าน ราชธานีแห่งแรกของอาณาจักรสุโขทัยคือเมืองสุโขทัย ราชธานีแห่งที่สองคือเมืองพิษณุโลก เป็นราชธานีตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลีไทย เสด็จไปประทับที่เมืองนี้ในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในพ.ศ. สองพันหก เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ การปกครองราชธานีเมืองลูกหลวงและเมืองนาด่าน ราชธานีหรือเมืองหลวงเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางความเจริญ พระมหากษัตริย์ทรงปกครองเอง ราชธานีแห่งแรกคือกรุงสุโขทัย ส่วนแห่งที่สองคือเมืองพิษณุโลก เมืองลูกหลวงและเมืองนาด่าน พระมหากษัตริย์ทรงส่งพระราชโอรสหรือเจ้านายที่เป็นพระราชวงศ์ชั้นสูงไปเป็นเจ้าเมืองปกครอง เมืองลูกหลวงได้แก่เมืองศรีสัชนาลัย สวรรคโลก เมืองสะหลวงสองแควพิษณุโลก และเมืองนาด่านได้แก่เมืองนครชุมอยู่ในกำแพงเพชร คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุดแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ